เห็นบ่ก็จะเป็นหมากขึ้นจังซี่ล่ะก็เอาไว้พี่น้องเนี่ยเป็นดงเลยเอาหมากเวลาหมากมันแก่เฮาก็สามารถเอาหมากมันไปเพาะขยายได้คือหวายป่าสังเกตว่าแต่ละอันเห็นบ่มันก็จะเป็นหมากแต่ว่ามันยังบ่ทันเป็นดอกมันกำลังเป็นดอกเป็นตุ่มหมากก็อนุรักษ์ไว้พี่น้องนี่ตัวนี้แห้งหลายพี่น้องนี่หมากมันเป็นแผงไปหมดเลยนี่พี่ยาวพี่พี่เห็นบ่พี่น้องทั้งหมดเลยเห็นบ่เนี่ยเป็นช่อหมากมันขึ้นมาหมดเลยทั้งหมดเลยอยู่นี่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหวายป่าครับหวายป่าอยู่ตรงนี้ก็อนุรักษ์ไว้ครับมันเป็นดงเลยสำหรับหวายป่าก็คือนี่พี่น้องนอนอที่เราจะกินได้ก็อยู่จังซี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี่พี่น้องเบิ่งเห็นบ่พี่น้องหวายป่ามันจะเป็นหวายที่ต้นบ่ค่อยใหญ่เนาะครับพี่น้องก็อนุรักษ์ไว้พี่น้องส่วนต้นที่มันใหญ่เห็นบ่ก็จะเป็นหมากขึ้นจังซี่ล่ะก็เอาไว้พี่น้องเนี่ยเป็นดงเลยเอาหมากเวลาหมากมันแก่เราก็สามารถเอาหมากมันไปเพาะขยายได้หวายป่าก็เป็นอย่างหนึ่งที่อนุรักษ์ไว้เพราะว่ากินแซ่บนะครับตะกี้ขึ้นป่าขึ้นดงก็สิมีหมดซุมื้อนี้ต้องที่ไปที่มันอนุรักษ์ปลูกไว้นะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้บ่ได้ปลูกครับเพราะว่ามันเป็นป่าเก่าปัจจุบันก็คืออนุรักษ์ไว้คือบ่อนเอาออกแล้วก็บ่ได้กินหมดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หมากมันขึ้นอันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นดงพี่น้องแต่ว่าส่วนที่ขึ้นใหม่ก็หลายเด้พี่น้องนี่เวลาเม็ดมันลงเห็นบ่มันก็จะเป็นต้นขึ้นจังซี่ละคือข้างล่างทั้งหมดโซนนี้ก็จะเป็นหวายป่าพี่น้องเห็นบ่เป็นหมากเป็นหยังเดี๋ยวผมก็จะพาเลาะเบิ่งดงหวายป่าเนาะครับมาทางพี่พี่น้องก็ตามมาเห็นบ่ต้นน้อยนี่เวลาหมากมันหล่นลงมาเห็นบ่มันก็จะขึ้นต้นจังซี่ละเป็นมาหมดเลยอันนี้ก็ซุ่มหวายป่าครับเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งดงมันทางนี้พี่น้องเห็นบ่หวายป่าพี่น้องมีแต่นองามๆเลยเนี่ยมันก็จะมีเครือใหม่เครือหยังขึ้นอันนี้ก็คือหวายป่าสังเกตว่าแต่ละอันเห็นบ่มันก็จะเป็นหมากแต่ว่ามันยังบ่ทันเป็นดอกมันกำลังเป็นดอกเป็นตุ่มหมากก็อนุรักษ์ไว้เวลาหมากมันหล่นลงมามันก็จะเป็นต้นขึ้นมาใหม่เห็นบ่พี่น้องนี่ตัวนี้แห้งหลายพี่น้องนี่หมากมันเป็นแผงไปหมดเลยนี่พี่ยาวพี่พี่เห็นบ่พี่น้องทั้งหมดเลยเห็นบ่เนี่ยเป็นช่อหมากมันขึ้นมาหมดเลยทั้งหมดเลยอยู่นี่พี่น้องมีรวมๆเกือบเศร้าไปแล้วพี่น้องเห็นบ่หมากมันก็จะอันนี้คือมันยังบ่ใหญ่พี่น้องนี่ตุ่มจังซี่เห็นบ่ตุ่มจังซี่ก็คือมันจะเป็นหมากขึ้นหมดแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันใหญ่มานี่อาจจะหน่อยนึงเวลามันใหญ่มาแล้วมันก็จะเป็นตรงจนว่ามันสุกพี่น้องเวลามันสุกบางเทื่อมันก็หล่นลงมันก็จะเกิดต้นนี้หน่อยขึ้น บางเทื่อหล่นลงมันก็จะมีทั้งหน่อทั้งหมากที่ขึ้นใหม่หรือว่าเราจะเอาเมล็ดมันจังซี่เอาไปปลูกเวลามันแก่เนาะครับพี่น้อง กะหลายพี่น้องอยู่ในนี่ก็คืออนุรักษ์ไว้ส่วนหนึ่ง เวลาอยากก็กินอนุรักษ์ไว้เพื่อจะให้ลูกหลานได้เบิ่งได้กินไปข้างหน้าพี่น้อง นี่มาทางพี่ก็มีพี่น้อง จะพามาเบิ่งแต่เป็นพุ่มเป็นกอเห็นบ่พี่น้องนี่ ซุ่มที่น้ำมันหกอะ ตัดออกส่วนที่มันจะเป็นหมากก็มีเต็มอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่ ครับพี่น้องออมเบิ่งเห็นบ่ เป็นหมากหมดสุพุ่มน่ะพี่น้องสำหรับหวาย เห็นบ่ พี่น้องเห็นชัดๆบ่นี่ เนี่ย แผงหมากมัน แต่ว่าหมากมันบ่ทันบ่ทันใหญ่ อาจจะบางบางอันก็อาจจะแสงจ้าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็แดดจัดตอนนี้เห็นบ่นี่แผงนี่ อาจจะมีเครือใหม่นำ อันนี้ก็คือหวายพี่น้อง หวายป่าค่อนข้างงามแหละพี่น้อง คันสมัยก่อนที่พ่อแม่เพิ่นไปหาสมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ การที่จะพ้อก่องามจังซี่ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าคนหาอยู่หากินหลาย แต่ว่าบัดที่นี่มาเป็นไอ้ แต่ละสวนไผสวนมันกับคนก็แตะต้องกันบ่ได้นะครับเพราะว่าเป็นที่ของแต่ละคน ก็เป็นป่าเป็นดงเลยพี่น้องก็หลายอยู่ข้างหลังผมก็มีหลาย สำหรับหวายป่า แต่ว่าผมก็บ่หมุนนะครับก็พาพี่น้องเบิ่งแต่อยู่ประมาณนึงนะครับ ส่วนที่มันเบิ่งง่ายๆนี่แหละ บางคนบ่ทันเห็นก็จะได้เห็นนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือหวายป่า หวายป่านี่เบิ่งพี่น้อง เป็นหมากหมดสวนก็คือเก็บไว้อนุรักษ์เพื่อจะเอาเม็ดมันน่ะขยายไปเรื่อยๆก็แซ่บหนึ่งก็คือแซ่บตาม วิถีชาวบ้านเฮาสองก็คือว่าไอ้ อนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ไว้สำหรับ เอาไว้กินแล้วก็ไว้บ่ให้มันสูญให้ลูกให้หลานมื้อหน้าได้มีกินเนาะครับ สำหรับหวายป่า ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับการเกษตรแบบชาวบ้านเนาะครับก็มีหลากหลายพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเด้อ ติดตามนะครับพี่น้องจะได้เห็นในสิ่งที่บางอย่างพี่น้องอาจจะบ่เห็นในสวนเนาะครับสวนป่า จะมีหมดสุอย่างพี่น้องคืออนุรักษ์และก็ปลูกไว้บ่ให้สูญเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ